อ่าสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ วันนี้จะมาให้เทคนิคนะครับ เป็น สาม เทคนิคนะครับ ชะลอไตเสื่อมที่แบบไวแบบสุดๆนะครับ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่เริ่มมีปัญหาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะ คลิปนี้สำคัญมากเพราะว่าอันเนี้ย เป็นอาการเริ่มต้นของไตเริ่มไม่ดีนะครับ จริงๆมีเยอะแต่อันเนี้ยพบบ่อย พบบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามีอาการนี้นะ ท่านควรไปตรวจการทำงานของไต และถ้าเกิดท่านเริ่มมีอายุมากขึ้นเนาะ สี่สิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยทุกๆปีเนาะผมก็แนะนำให้ไปตรวจการทำงานของไตนิดนึงนะครับว่าค่า จี เอฟ อาร์ นะ Glomerular Filtration Rate นะครับของท่านเนี่ยคือค่าการกรองของไตที่แบบคำนวณครบหมดแล้วเนี่ยมันสูงหรือต่ำโดยปกติเนี่ยท่านมีไตข้างเดียวค่านี้นะยังร้อย ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยสบายมากๆนะครับแต่ถ้าใครก็ตามนะเริ่มต่ำกว่า หกสิบ อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับต่ำกว่า แปดสิบ จริงๆก็เริ่มต้องดูแลตัวเองแล้วนะครับโอเคนะครับ สาม เทคนิคชะลอไตเสื่อมที่ไวที่สุดผมบอกเลยทำง่ายจริงๆนะครับก่อนไปขอประชาสัมพันธ์คลาส Healthy ไอ เอฟ Master Class นิดหนึ่งนะครับจะเริ่มเปิดเรียนนะครับหนึ่งมกรานะครับหนึ่งมกรานี้นะครับแล้วก็จะเรียนทั้งสิ้น สอง เดือนนะครับตอนนี้มีราคาพิเศษลดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สามารถแอดไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store ได้นะครับครับคราวนี้ สาม เทคนิคชะลอไตเสื่อมที่ไวที่สุดนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับเรื่องของอาหารที่เราทานเข้าไปผมแนะนำนะครับให้เลือกทานเป็นอาหารแป้งต่ำน้ำตาลต่ำนะครับเพราะว่าแป้งและน้ำตาลเนี่ยตัวดีเลยนะครับทำไตมีปัญหาพอสมควรเลยนะครับผมบอกให้อาจจะน่ากลัวกว่า คนที่ได้เคยได้ยินมาว่าโปรตีนทำให้ไตพังโปรตีนทำให้ไตพังโปรตีนธรรมชาติอ่ะไม่ค่อยทำให้ไตพังหรอกแต่ไอ้โปรตีนเสริมทั้งหลายท่านระวังให้ดีนะครับเพราะนั้นแนะนำอาหารแป้งต่ำน้ำตาลต่ำแล้วก็ ไม่ผ่านกระบวนการเขาเรียก processed food ให้มันน้อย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 มากๆนะครับพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอยอาหารกล่องอาหารใส่หีบห่อน้อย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 มากๆนะโอเคนะครับสำหรับใครก็ตามที่ทาน low carb high fat หรือ healthy keto ต้องเป็น healthy ด้วยนะไม่ใช่ทานแบบไขมันอย่างเดียวเยอะๆไม่ใช่ผิดนะครับเพราะนั้นศึกษาให้ดีใครที่ทานอยู่ทานได้เหมาะสมแต่ว่าต้องทานให้ถูกต้องดังนั้นแนะนำเลยนะครับอันดับแรกนะครับข้อแรกอาหารแป้งต่ำน้ำตาลต่ำแล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการนะครับข้อที่สองนะครับทานเป็นมื้อทานเป็นเวลาไม่จุบจิบเต็มที่ไม่เกินสามมื้อต่อวันมื้อว่างไม่ทานไม่จำเป็นไม่ทานนะครับหรือเขาเรียกว่านะครับ time restricted Eating ที อาร์ อี นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ intermittent fasting นั่นเองนะครับ คือเราทานเป็นเวลานั่นแหละนะครับ เช้ากลางวันเย็นทานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าทานแบบผมสองมื้อก็ได้ สายกับเย็นก็ได้นะครับ ก็คือการทำ intermittent fasting ชนิดหนึ่ง แล้วก็ไม่ทานจุบจิบ แบบนี้ร่างกายไม่โดนกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆ อินซูลินสูง เบาหวานถามหา เบาหวานเป็นสาเหตุหลักของไตเสื่อมแบบรุนแรง แล้วก็แบบคนไข้ผมเนี่ยต้องฟอกไตเยอะมากๆ เพราะเบาหวานนี่แหละนะครับ และข้อที่สามครับ ให้ดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน จริงๆแล้วเนี่ยผมดื่มมากกว่านั้นอีกนะ อย่างน้อยเนี่ย สองพัน ถึง สามพัน ซีซี ต่อวันเลยนะครับ แนะนำเป็นน้ำเปล่า น้ำแร่ก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำกรองก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นน้ำวิตามินหรืออะไรอ่ะ มันไม่มีความสลักสำคัญเสียเงินเปล่าๆปี้ๆนะครับ ไม่มีสาระสาเพอะไรสำหรับผมนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้เพิ่มปริมาณผักต่อวันเนี่ยอย่างน้อย หก ถ้วยข้าวนะครับ ท่านเพิ่มไปมื้อละ สอง ถ้วยข้าวนะครับ เป็นผักใบนะ ผักใบเป็นผักแป้งต่ำนะครับ ใครก็ตามที่ค่าไตยังดีอยู่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผักใบเขียวได้ ถ้าเริ่มต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องผักใบสีอ่อนๆหน่อย เพราะว่าโพแทสเซียมในผักใบเขียวมันเยอะนะครับ คือมันดีต่อร่างกาย แต่ถ้าไตไม่ดีมันจะขับโพแทสเซียมไม่ได้นั่นเองนะครับ สาม เทคนิคชะลอไตเสื่อมนะครับ อย่าลืม ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใช้เลยนะครับ ไตท่านไม่เสื่อมท่านก็ทานได้ ไตท่านเสื่อมท่านต้องยิ่งทำสามเทคนิคนี้ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ และใครสนใจ Healthy ไอ เอฟ Master Class อย่าลืมแอดไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store นะครับ เริ่มเรียน หนึ่ง มกราคมนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย